ไทยประกันชีวิต ข้าวโพดอบกรอบตราท็อปรสนมและรสช็อกโกแลต กะทิพาสเจอร์ไรส์และกะทิ ยู เอช ที ตราอร่อยดี คาเมล่าเบบี้ทูเวย์พาวเดอร์ไบรท์
ช่วง Oho บางกอกวันนี้ เราขอพาย้อนไปชมที่มาที่ไปของถ้วยรางวัล Champ of the Champ ปีที่ สอง ซึ่งเป็นถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์กว่าจะออกมาเป็นถ้วยรางวัลที่สวยงามขนาดนี้ มีที่มาที่ไปยังไง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดี
ตรงนี้เลยครับ
ใกล้คนสวยอีกแล้ว
คงต้องถามถึงเรื่องของถ้วยรางวัลของเราบ้างปีนี้ปีที่สองอาจารย์คะ
โอ้โหถ้วยรางวัลในปีที่แล้วเนี่ยก็ว่า
อลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้างหนักหนาสากรรจ์แล้ว ก็ไม่นึกว่าจะได้ทำอีก เพราะคิดว่าถ้วยรางวัลปกติแล้วทั่วโลกเขาก็อันเดียว
ค่ะ
เพราะอะไรอาจารย์ถึงมาออกแบบให้อ่ะ
ก็นั่นแหละสิผมนี่นะจริง ๆ แล้วเนี่ยนะก็คิดว่าอันเดียวแล้วก็ให้ทำไปเหอะสักสี่ห้าอันเป็นสี่ห้า
สี่ห้าปี
เออเราก็เหนื่อยทีเดียวนะก็คิดอย่างนี้นะ อยู่ดีๆก็เสียตาเราเนี่ยไปหาที่วัดงวดนี้มาแปลกๆเว้ยแหมว่าจะมาชมวัดพาเมียมาอีกสุดท้ายมันก็ลงล็อกขอให้ทำ
ค่ะถ้าอย่างนั้นถ้วยรางวัลปีนี้อาจารย์เอาวิธีคิดมาจากไหน
คืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ยมันมันอย่างที่บอกอะกดดันนะทีนี้เราจะไปนั่งสเก็ตเนี่ยมันไม่รอดเดินเดินเดินไปอย่างนั้นก็ดูทั้งกลางตอนเช้าดูไปกลางวันเดินไปขึ้นเขาบ้างอะไรไปก็ดูไปมองไปมองมาปั๊บเนี่ยเรารวบรวมทั้งหมดเลย
โอ้โหได้ฟังอาจารย์พูดขนาดนี้นะคะแอนเชื่อว่าเราต่างคนก็ต่างจินตนาการกันไปเรื่อยเลยว่าเอ๊ะว่าจะเป็นแบบไหนยังไง
จะออกมาจังไง
ทนไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์ขอชมถ้วยรางวัลหน่อยค่ะ
เอาเลยต้องดูสักหน่อยว่ามันเด็ดขนาดไหนเอา
เราไปดูถ้วยรางวัลกัน
ของจริงโอ้ เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห อ่า โอ้โห ถ้วยรางวัลต้องสมแก่พระเกียรติยศหน่อยนะ
ใช่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะต้องขออนุญาตว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าดูมองด้วยตาตรงนี้เนี่ยนะคะแอนมองว่าไม่เหมือนถ้วยรางวัลเหมือนเป็นงานประติมากรรมชิ้นหนึ่งเลย
ถูกต้องเลยนี่คืองานศิลปะเลยเป็นศิลปะนะไม่ใช่ถ้วยรางวัลธรรมดา
อย่างที่อาจารย์บอกนะครับที่บอกว่าจาก
ใช่ใช่ใช่
จากความดำ
จากดำ
ตรงฐานใช่ไหมครับ
แล้วค่อยๆขึ้นไป
สว่าง
ขึ้นไปขึ้นไปสู่ความสำเร็จแล้วปิ้งตรงกลางเลยนะ
เป็นสีทองสว่างเลย
สว่างวาบตรงกลางเป็น
ตรงกลางที่อาจารย์บอกนั่นคือความสว่างไสวของเด็กเด็ก
ของเด็กความสำเร็จของเด็กจุดเป้าหมายของเด็กการต่อสู้ความเพียรพยายามความมานะเป็นสีดำแล้วค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้น
โอ้โหอาจารย์เฉลิมชัยใส่ใจและตั้งใจกับทุกรายละเอียดเลยนะครับสมกับเป็นถ้วยรางวัลที่มีเกียรติจริงๆครับ เอาละครับ ตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งไปชมเรื่อง